โอเคครับ
โอเค ต่อไปแล้วก็คุยถึงอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมเมื่อกี้มีคนถามเนาะอลูมิเนียม จริงๆแล้วเกินครึ่งผมว่าวัสดุที่เราเจอในชีวิตประจำวันทำจากอลูมิเนียมแต่เราไม่รู้ว่ามันมาจากอลูมิเนียม <laughs> นะครับอลูมิเนียม อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงสแตนเลสหลักร้อยใช่ไหมหลักร้อยคือ200เกรด201 202นี่คือหลักร้อยอลูมิเนียมจะเป็นหลักพัน นะครับหลักพันก็คือมี4 digit อลูมิเนียมมี4 digit ก็คือ4หลัก ก็คือ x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  สนใจแต่ x มี4 digit ก็คือมีตัวเลขประกอบด้วยกัน4ตัวนะครับตัวที่1จะบ่งบอกว่าอลูมิเนียมตัวนั้นผสมกับอะไร โอเคไหมณตอนนี้มีอยู่9กลุ่ม มี9โลหะที่ผสมอยู่ในอลูมิเนียมนะครับก็คือตั้งแต่เกรด 1xxx 2xxx 3xxx 4xxx โอเคไหม 1,000 เกรด 1,000 เนี่ยเราเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมเพียวๆอลูมิเนียมเพียวๆนะครับ ที่เราจะมาทำอันเนี้ยกันสนิมเนี่ยก็ควรที่จะใช้อลูมิเนียมนี้อลูมิเนียมเพียวๆ มีจุดหลอมเหลวที่600นะครับดังนั้นอลูมิเนียมในกลุ่มนี้จะเอากระป๋องแก๊สเผาสามารถละลายได้ เห็นไหมละลายได้แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมอันอื่นเนี่ย จุดหลอมเหลวจะไม่ใช่600ละนะครับจะเป็นอันอื่นแล้วเพราะมันไปผสมอันอื่นนะไม่จุดหลอมเหลวมันสูงขึ้น เห็นไหมแต่ 1,000 จะเป็นอลูมิเนียมเพียวๆ ต่อไป digit ที่2 digit ที่2ก็คือ ผสมกับอะไรในเลเวลไหน สมมตินะครับกลุ่มที่2กลุ่มที่2ในกลุ่ม 2,000 เนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมผสมกับทองแดงอลูมิเนียมผสมกับทองแดงดังนั้นใน digit ที่2เนี่ย มันจะบ่งบอกว่าทองแดงเลเวลไหนอีก <laughs> เข้าใจปะ1หัวพันเนี่ยมันจะเป็นผสมกับอะไร เห็นไหม2หลักที่2เนี่ยมันจะเป็นผสมอันนั้นน่ะในเลเวลไหนเพราะบางครั้งผสมทองแดงบริสุทธิ์ก็จะเป็น1,000ก็จะเป็นเลข1ผสมทองแดงที่มีแคดเมียมด้วยสมมุตินะครับก็จะเป็นทองแดงเลเวล2ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล2นั่นคือธาตุที่ผสมมันปรับปรุงคุณภาพหรือเปล่า ใน step 2นะครับอันนี้คือ digit ที่2 digit ที่3กับที่4เนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่ามันเป็นการเรียงลำดับว่าส่วนผสมในนั้นมีแคดเมียมเท่าไหร่มี zinc เท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่เขาจะผสมเข้ามานะครับดังนั้นให้เราจำแค่2 จริงๆจำแค่หลักเดียวก็พอ หลักหนึ่งว่าเราจะเอาอลูมิเนียมในเกรดไหน นะครับผม ทีนี้เรามาไล่ดูนะว่าทั้งหมด9เกรดของอลูมิเนียมเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเกรดหัว 1,000 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ดอะไรแต่เป็น 1,000 เป็นหลักเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเพียวๆใช้กระป๋องแก๊ส ลนก็ละลาย สามารถไปติดปุ๊บล่อให้เป็นสนิมได้เราควรใช้อลูมิเนียมในเกรดนี้ในการ ช่วยให้การเป็นสนิมน้อยลงที่เราคุยเมื่อกี้เห็นไหม ต่อไปอลูมิเนียมในเกรด 2,000 2,000 จะเป็นอลูมิเนียมผสมกับทองแดงดังนั้นอลูมิเนียมพวกนี้จะนำกระแสได้ดีเพราะทองแดงนำกระแสได้ดีถูกต้องไหมเราก็จะเจอใน heat sink เครื่องเสียงเห็นปะ ที่เป็น heat sink ที่มีครีบอลูมิเนียมอันนั้นแหละก็จะเป็นอลูมิเนียมผสมหรือขั้วเชื่อม ขั้วตู้เชื่อม ถ้าเราเปิดดูข้างในมันจะเป็นอลูมิเนียมกับทองแดงถ้าทองแดงก็จะนำได้ดีกว่าใช่ไหมแต่บางทีของลดต้นทุนก็จะเป็นอลูมิเนียมแต่อลูมิเนียมนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมในกลุ่มของผสมทองแดงอยู่ข้างใน นะครับก็จะถูกกว่าทองแดงเพียวๆนะครับอันนี้คืออลูมิเนียมในเกรด 2,000 ต่อไปกลุ่ม 3,000 3,000 ก็เป็นอลูมิเนียมในกลุ่มแมงกานีส แมงกานีสก็คือ ทุกๆ 1% ที่ใส่เข้าไปจะทำให้อลูมิเนียมตัวนี้สามารถยืดได้ 3% แมงกานีสมันมีความคุณสมบัติในการยืดหยุ่นดังนั้น แมงกานีสย่อมาจาก Mn นะ Mn ดังนั้นเราจะเห็นอลูมิเนียมนี้ในกระป๋องโค้กกระป๋องแคน เห็นไหมที่มันโคตรบางนั่นน่ะหรือฟอยล์ห่ออาหาร
ที่ยืดนี่คือหมายความว่ารีดออกมา
ความสามารถในการยืด มันสามารถพอเราใส่แมงกานีสเข้าไปในอลูมิเนียมมันจะทำให้อลูมิเนียมสามารถยืดเป็นแผ่นเล็กๆบางๆได้โอเคนะครับ สามารถปั๊มได้อะไรได้อะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะไปทำอะไรดังนั้น ง่ายสุดคือเซเว่นกระป๋องแคนต่างๆอันนั้นทำจากอลูมิเนียม ที่ผสมแมงกานีส หรือฟอยล์ห่ออาหาร ไก่ย่าง5ดาวห่อโยนใส่เวฟอันนั้นก็อลูมิเนียมหรือผ้าห่ม13หมูป่าเห็นปะ ผ้าห่มฟอยล์นั่นน่ะเห็นไหมฟอยล์ที่นั่นที่ทำจากอลูมิเนียมนั่นน่ะเพราะคุณสมบัติของอลูมิเนียมคือกักความร้อนไว้ข้างในตัวมันเห็นไหมดังนั้นเขาก็จะมาทำเป็นผ้าห่ม เห็นไหมอันนี้ก็คือเกรด 3,000 ก็คือมาจาก ผสมแมงกานีสผสมเท่าไหร่อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีมันจะเป็นตัวที่3ที่4ผสมเท่าไหร่ ต่อไปเกรด 4,000 เกรด 4,000 ก็จะเป็นอลูมิเนียมผสมซิลิก้าซิลิคอนซิลิก้าซิลิก้าคือทรายซิลิคอนก็คือทราย ดังนั้นคุณสมบัติของมันก็จะทนความร้อนได้ดี มีความมันวาวทนความร้อนได้ดีดังนั้นอลูมิเนียม พวกนี้ก็จะไปเชื่อมกับ มันจะมีฝาสูบที่เครื่องยนต์ที่เป็นอลูมิเนียม เวลามันแตกมันร้าวเขาก็จะใช้อลูมิเนียมเกรดเนี้ยไปซ่อมเพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้มันอยู่กับความร้อน นะเวลาเชื่อมก็ต้องใช้โลหะที่ทนความร้อนได้ไม่งั้นเราไปใช้แมงกานีสแมงกูเครื่องยนต์กูยืดได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหม
นี่ไงกำลังจะเปลี่ยนเลยว่าเออเขาเรียกวาล์วในเครื่อง อะไรนะลูกสูบอะมันร้าว 3,400
นั่นแหละ ใช่ครับนั่นแหละ ก็ต้อง <laughs> เป็นเวลาที่เราเชื่อมนะครับเชื่อมข้ออะไรเวลามันร้าวมันแตกเนี่ยเขาว่าใช้ลวดเติมอ่ะในกลุ่ม 4,000 ไปเติมเพราะมันก็จะทนความร้อนได้ดีกว่า นะครับต่อไปในกลุ่มที่ 5 กลุ่มที่ 5 ก็จะเป็นแมกนีเซียม แมกนีเซียมก็จะเป็นอลูมิเนียมที่มีการทนมีความแข็งมีความเหนียวมีความทนนะครับอะไรก็ตามที่ต้องการความแข็งแรงเราก็จะเอาอลูมิเนียมในกลุ่ม 5,000 ไปเติม แต่มันก็จะไม่ค่อยทนความร้อนเพราะความแข็งมันมากับความเปราะ นะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาอลูมิเนียมในกลุ่ม 5,000 ไปเชื่อมเครื่องยนต์ฝาสูบนี่ถามว่าเชื่อมติดไหมติดแต่เครื่องยนต์ร้อนไหมร้อนเนี่ยเวลามันทำงานถูกต้องไหมมันสักพักหนึ่งมันก็จะแตกจะร้าว เห็นไหมดังนั้นหมายถึงว่าเราศึกษาไว้เพื่อที่จะเลือกว่าเราจะเอาโลหะอะไรไปเติม ต่อไปกลุ่มที่ 6กลุ่มที่ 6 มันจะเป็นการ mix กันระหว่าง ซิลิคอนกับแมงกานีส ด้วยอัตราส่วนต่างๆซึ่งมันจะบอกในหลักที่ 3 ที่ 4 นะครับต่อไปกลุ่มที่ 7 มันจะเป็นอลูมิเนียมผสมกับซิงค์ ซิงค์ก็คือสังกะสี ซึ่งมันจะได้ความแข็งที่สุดยอดมากดังนั้นในรถแข่งฟอร์มูล่าวันอลูมิเนียม สังกะสีหรือในยานอวกาศก็จะเป็นอลูมิเนียมผสมสังกะสีก็คือในกลุ่ม 7ในกลุ่มอะไรนะ 7,000 ใช่ไหม7,000 ครับต่อไปกลุ่ม 8,000 กลุ่ม 8,000 เป็นอื่นๆที่มันจะผสมนั่นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็เลยไม่มีธาตุหลัก กลุ่ม 8,000 นะครับ และกลุ่ม 9,000 อยู่ในห้องทดลองอยู่ อยู่ในห้องทดลองอยู่ยังไม่ถูกเอามาใช้ในภาคอุตสาหกรรม นี่คือทั้งหมด 9 กลุ่มของอลูมิเนียม
ไอ้8,000นี่คือมันผสมทุกอย่างเลย
ไม่บางทีมันไปผสมอันนั้นนิดนึงอันนี้นิดนึงซึ่งมันมาจำเพาะเจาะจงไม่ได้
พวกอะไรบ้างอาจารย์
ก็บางทีก็เป็นทองแดงแมงกานีสอะไรเงี้ยหยอดมาอย่างละหน่อยด้วยอัตราส่วนที่มันอย่างละนิดละหน่อยอะไรเงี้ยครับ
นิดนิด อ๋อ แล้วเขาเอาไปทำอะไรนะ
ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของครับคือมันอยู่กับว่าเขาจะไปใช้ทำอะไรอย่างเช่น อยากได้การยืดก็แมงกานีสอะไรเงี้ยไง ดังนั้นตัวถ้าเขามีงานแบบเนี้ยเฉพาะเจาะจง อยากได้ความงอได้โดยที่ไม่แตกเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกอันนี้มาใส่อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นมันเป็นกลุ่มอื่นๆก็แล้วกันผสมอื่นๆ
ผสม
ทีนี้ในงานเชื่อมเราจะเจอลวดเชื่อมครับอยู่2กลุ่ม
เข้ามา
ก็คือกลุ่มที่ 4,000 กับ 5,000 นะครับ สองกลุ่มที่หาได้ง่ายนะ
4,000และ5,000
ใช่ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเชื่อมพวกฝาสูบมอไซค์แข้งมอไซค์แตกหรืออะไรเงี้ยก็ควรที่จะเลือกในกลุ่ม 4,000 ไปเชื่อม 43 43 43 46 อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมแบบโต๊ะเตอะอลูมิเนียมอะไรที่มันต้องการความแข็งนะครับไม่ได้โดนความร้อนหม้อต้มอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ใช้ความร้อนสูงอย่างเงี้ยก็ใช้เกรด 5,000 มันก็ได้ความแข็ง นะก็อยู่ที่ทีนี้ถ้าเราไม่รู้เกรดว่าอลูมิเนียมคืออลูมิเนียมมันเป็นโลหะที่เขาเรียกว่าเป็นรีไซเคิล นะครับดังนั้น บางคนเนี่ยเขาก็เอาอลูมิเนียมเกรดไหนไม่รู้มาเทใส่ในหม้อแล้วก็รีดออกมาใหม่ดังนั้นอันนั้นเราไม่รู้เกรดพอเราไม่รู้เกรดเราจะเอาอะไรลวดอะไรไปเติมมันดีถ้าเกิดว่ามันทำเป็นชิ้นงานนะครับก็แนะนำให้เลือกเกรด 4,000 เพราะเกรด 4,000 มันมีซิลิคอนอยู่ ซิลิคอนมันจะไปประสานกับตัวอื่นได้ดีกว่าแมงกานีสเพราะแมงกานีสมันจะออกแนวแข็ง นะครับ ดังนั้น ถ้าไม่รู้เกรดนะไม่รู้เกรดแต่ถ้าให้ดีคือให้ตรงเกรดจะดีที่สุดเชื่อมประสานกัน 100% แต่ถ้าเราไม่รู้เกรดก็เอาซิลิคอนก็คือลวดเติมในเกรด 4,000 ไปเติม โอกาสติดเยอะกว่า เห็นเนาะ มีใครอะไรสงสัยไหม
ขอกลุ่ม7,000อีกทีได้ไหมครับอาจารย์กลุ่ม7,000
7,000 มันจะเป็นแมง
ซิงค์
7,000 ซิงค์
คุณสมบัติเด่นคืออะไรครับอาจารย์
แข็งแกร่ง
แข็งมาก
มาก ยานอวกาศครับกับรถฟอร์มูล่าวัน
สั่งได้
มันจะแข็งแต่ได้น้ำหนักเบาของอลูมิเนียมแต่ได้ความแข็งยิ่งกว่าเหล็กอีก
ไอ้เครื่องโฟล์มันใช้แมกนีเซียมเหรออาจารย์
แมกนีเซียมครับ
ของโฟกอ่ะ
ครับแมกนีเซียม
เพราะว่าผมที่รู้มานี่พอเครื่องมันใช้ไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้พวกร้านที่มันทำพลุมันจะมาซื้อเพื่อไปทำพลุ
ครับแมกนีเซียมก็ไป
อ่า แมกนีเซียม
ย่อยๆทำแมกนีเซียม
อ่าไปจุดพลุอ่ะ
โอเคนะดังนั้นเวลาซ่อมโฟกลวดเติมก็ต้องเป็น
แมกนีเซียม เออ
เกรด 5,000
เครื่องโฟก
แมกนีเซียม
แสดงว่าตัว body ของตัวพวกมือถือนี่ก็เป็นไปได้ที่จะเป็นพวก zinc มา
แต่
เพราะว่ามันแข็งแต่เบา
ใช่
แต่มันไม่มันทนความร้อนไม่ได้อาจารย์พวก
ก็ใช่ไงแมงกานีส
ตัว อ่า
เฟรมได้ไงแต่เราไม่ได้พูดถึงทำเครื่องยนต์ไง
รับ
ทำเฟรมมัน
ไม่
รับซื้อของเก่าแล้ว
ไม่ร้อน
เครื่องโฟมนี่มันใช้
บินไปยัง บิน
ไอตัวฝาสูบอะไรพวกเนี้ยมัน
เจอกัน
อ่า
ใช้แมกนีเซียม
ไม่มันอาจจะอยู่ในเกรด 6,000 ก็ได้ที่มันเป็น mix กันระหว่างซิลิคอนกับแมกนีเซียม
อืม
อะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ความร้อนด้วย
รู้
และเดี๋ยวไอ้พวกที่ทำพลุเดี๋ยวมันก็ไป
รู้ก็จะยาก แต่แค่ทำ
แยกของมันเอง <laughs>
มันจะรู้ เพราะในวิธีโย
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าเขาเรียกไหนที่
โอเคนะ อันนี้ซึ่งอาทิตย์หน้าเราจะได้เชื่อมอลูมิเนียมกัน
มอง มองไม่เห็นที่มัน
พวกเนี้ยใส่ ประตู
ส่วนมากเป็นเกรดรีไซเคิล
อืม